อะไรคือ skill สี่วะเฮียกูมีสาม skill มึงเยอะกว่ากูอีกเหรอ
เออ skill สี่
skill สี่ Mortos นี่เหี้ย
ว้าว้าว้า
มึงยิ้มมึงยิ้มมัน
หลัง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 
ย่าย่าเอ็กคิวไอ้สัสโอ้โห
เออรองเท้าเลน
เฮ้ยฟอร์เรนฟอร์เร
ว่ามึงจะ
เฮ้ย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 ก่อนก่อนจะเสียได้เลยไปช่วยเพื่อนก่อน
นฟอร์เรนเลยเหี้ยฟอร์เรน มึงนี้มันใหญ่ไปสำหรับเราสอง
เออทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกู ทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อน
นี่
ตายครับ
ภารกิจของมันคือเอาตัวซาสึเกะมาไม่ใช่
ไม่รู้ว่า
เว้ยเหี้ย
เหรอวะเหี้ย
ตื้อตื้อตื้อ
อุ้ย ล้าง
ไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้ยเฮียชิบหาย
กูโดนเป็นราชาออฟเลนกูคนตายมาถูก
เอ็กคิวครับโอ้โหน้องๆชินจิมิกามิอ่ะ
เฮ้ยมันมันเข้าพุ่ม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 
ฆ่าไหม
คนตายไม่ถูกฆ่าไม่เกี่ยว
อืมกระโดดขัดไว้ยังไงเรียบร้อย solo kill solo kill
ไม่ งั้นป้อม
ก็ดีบทที่ด้วยที่สี่เอ้ยเอาไม่ได้เยี่ยมผักพวง
เอาป้อมเอาป้อม ตีป้อมดิตีป้อมดิ ตีป้อมดิกูรอซ้อมมึงอยู่
วิกเตอร์อ้อมหลังพุ่มแล้วนะ
กูกูคัดกูคัดให้
อ้าว
ไก่อยู่
my god โอ้ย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 เออตาย
เอ้ย เอ็กคิวไอ้สัตว์
นินจาโคโนฮากู
ไม่ต้องทำหายอะไร
อ่ะกูกูลาดไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ไม่ต้องห่วงเกมนี้กูแบบลาดมึงน้อยอยู่
มาจากไหน รู้แบบ ไอ้เหี้ยเอลฟาเรียงลำนี่ยิงกันหมดเลยนะตอนเนี้ย
ก็ไม่แน่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอุ่นใจตายห่าเลยกูเห็นมีคนไอคิวมาตั้งกันด้วยกันสองคนเหี้ย
<laughs>
โคตรเหี้ย
เอ้ยเพิ่มเพิ่มโอกาสในการฆ่าทั้งสองรอบสองครั้งเลย
ไอ้ห่า กูคงอุ่นใจตายเลยเหี้ย
แล้ว ถ้ามันกดพร้อมกันมันจะนับเป็น เอ็ก คิว ของใคร <laughs> จะรีทั้งคู่ไหม
ว่าต้องดูว่าใครแม่งกดไวกว่าเซียววีอ่ะ
ไม่รู้ว่าใคร สิงมือปืนไว้อะดวลแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
แม่งศัตรูตัวเดียวไอ้สัตว์ เอ็กคิว
โคตรเหี้ย
ย้ำเลย ฮ่าฮ่าฮ่า
เมืองนี้มันแก่ไปสำหรับเราสองคน
เมืองนี้ใหญ่ไปพ่อ
เมืองนี้มันใหญ่ไปสำหรับเราสองคน
ไอสัตว์ร้านเราแม่งโต๊ะเป็นสิบโต๊ะไอสัตว์
เมือง เมืองโคตรใหญ่อะเฮียเสือกไม่งคอมเมนต์หน้ากันเนี่ยไหว
นี่ถ้าน้องมันใหญ่ไปสำหรับเราสองคน
กูจะรอดูแล้วกันว่าจะมีโลกมากกว่าไหนกดไอคิวบ่อยเหมือนกันนะ โอ้ยเชื่อไอ้ไทม์ระวังนะบูสโต
เห็นเห็นอยู่
ไอคิวคนไหนกูดาวสามสิบวิห้าสิบ
มูโต
เออ
วิกูก็รู้กันไอ้เหี้ยคนไหนอะไรเนี่ย
อันนั้นยิงปืนไม่แม่นนี่ไง
ว้าวว้าวว้าว
มามาเอานกเอานกเอานกเราต้องได้นกต้องได้นก เราต้องได้นกเราต้องได้นก
อืมนิกเกอร์คนนี้เล่นเป็นไหมเนี่ยเลี้ยงแต่แปดร้อยอ่ะ
หวดไปทีนึงหวดไปทีนึง ทำไรทำไรเชีย
ตีตีไก่ตีเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
ทียูทียู
เฮ้ย
อะไรดีมากดีมากพอพอพอถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
โอเคโอเคโอเค
ต้นเกมไปไก่มันก็ไม่ได้ฮาวขนาดนั้นนะเว้ยระวัง มันก็ไม่ได้ฮาวขนาดนั้น
กูกูยังตากูยังแบบเมืองนี้
กูก็ไม่ได้ห้าว กูไปโซนให้มึงนะเว้ยเมื่อกี้
เมืองนี้ใหญ่ไปสำหรับสองคนไม่ได้เลยเหี้ย เมืองนี้ยังเล็กอยู่เหี้ย
ไม่เมื่อกี้มัน
เมืองนี้ยังเล็กอยู่
เออ
ยังใหญ่ไม่พอยังใหญ่พออุ้ยเหี้ยเทียวมัน
ขึ้นไปช่วยไก่ไหม
โอ้ยเนี่ยไม่ต้องกลัว
มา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 ขึ้นไปขึ้นไป
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดินมาก็ได้
ขึ้นดีเฮียขึ้นขึ้นดี ไปนำไปที่เฮียกลัวบูสโตวะ มันไงเฮีย
อุ้ย
โอ้โหเฮียกับบูสโตอีก
โอ้โหมี
อุ้ยเฮีย
โอ้ชิบ
อุ้ยเฮียเฮีย
ราชาราชามังกรป่าเนี่ย
เฮียเออเออ
ทำไมบูสโตมึงน่ากลัวจังเลยเว้ยเว้ย
กูโตไม่ถือดาบนั่นเลยเฮีย
ชื่อหยาบด้วยไอ้เฮีย
ไอ้อะ
ไอ้เหี้ยบูสโตตัวนี้ไม่งถือเลเปียไอ้สัตว์
พุทพุทอินบุสไอ้สัตว์
โอ้ยเฮียเข้าไปแล้ว
โอ้
โอ้โหควายเอ้ย
ตัวระเบิด
ใครเข้าไปวะย่อยเหรอ
เออเข้าไปทางทาง
ไอ้เหี้ยไม่หมดโอ้
ไอ้เหี้ย
นี้กิลเดอร์ก็ยืนรออยู่
ไม่เอา
ก็ไม่เข้าใจแม่งเหมือนกัน
ทำไมบูสโตตัวนี้มึงน่ากลัวจังวะไอ้เฟิร์ส
นั่นดิ
ราชามังกรเลยนะ
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ย
เออเก่งมากเลย
ขวามา
โอ้ย
ไอ้เหี้ยก้าวขามาไอ้สัตว์
โอ้ย
กุหลาบมา
อะไรเยอะแยะวะเนี่ย
ใน
อุ้ย
ราชามังกรแดง
โอ้โดนสตันอย่างสวย
โอ้ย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  โอ้ยยืนบังให้อยู่
โอ้โหโดนแต่เฟิร์สแม่งโดนสตันรัวๆเลยเหี้ย
ยืนบังแบบใดเฟิร์สโดนตลอดเลย
ด้านบนนี้อะไรวะ
ไป ไอ้เหี้ยพวกมึงพวกมึง
ด้านบนแม่งไหนไหนเฮ้ยไอ้เหี้ยใจดิ
อุ้ย
skill สี่ยังไม่มีเลยใจ
อุ้ย
อะไรคือ skill สี่วะเหี้ยกูมีอยู่สาม skill มึงเยอะกว่ากูอีกเหรอ
เออ skill สี่
skill สี่หมอตอนนี้เหี้ย
ว้าวว้าวว้าว
มึงยิ้มมึงยิ้มมัน
หลัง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 
ย่าย่าเอ็กคิวไอ้
หลัง
เออเรามาเลน
สัสโอ้โห ไปแล้วไก่ปู
มึงแพ้มึงแพ้มึงเป็นคนอื่นเลยเนี่ย
วับวับ วับ
ไปหามึงแล้ว
อะ อะไร
มันอุตส่าห์ไปหามึงเมื่อกี้
เอาอะไรเหรออะไรวะไอ้เหี้ยกู
มันบอกดีครับดีดีเราเปิดมึงบอก
กูไม่เห็นเลยสัตว์ไม่ได้ไม่ได้โฟกัส
เมื่อกี้ไอ้เหี้ย ไอ้ดิเดต้ามันกิ้งไปหามึงเลย
โอ้ยเกือบ
เลือด
มึง
เกือบไม่
มันจริง
นี่มันใหญ่
รอดละกู
เดียวอ่ะ
ไปนะ มึงนี่มันใหญ่ไปสำหรับเราสิบคนนะเฮีย
ไม่ไม่โอ้ยเชี่ยชิบหาย
อ๋อ ไม่อะไรวะ
อีดอกเหี้ยนี่ไม่
มันใกล้ตายแล้วมันเดินมาหากูอ่ะ
ไม่มันคือเลือดมันเหลือน้อยมากแล้วเว้ย เออเออใช่ใช่ใช่
อ๋อ โอ้ยเสียดายเลยว่ะ
เหลือแบบจิ๊ดเดียวไอ้คุณว่ามันจะครบ
เฮ้ยฟอเรนฟอเร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คิวไอ้เหี้ย
นฟอเรนไอ้เฮียฟอเรน
เฮ้ยเฮ้ยก่อนก่อนจะเสียดายเลยไปช่วยเพื่อนก่อน
มึงนี่มันใหญ่ไปสำหรับเราสิ
เออทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกู ทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกู
ตายซะ
นี่
ไปซะไอ้เหี้ย
มึงนี่มันใหญ่ไปสำหรับเราสิบคน
จะลองเอฟเฟกต์ทำเหี้ยอะไร
เมืองนี้มันใหญ่ไปสำหรับเราสองคน
แม่งไอ้ปันไงเท้าเอาคน
มันไม่เล็กไปแล้วตอนนี้ ตอนนี้มันไม่เล็กไปแล้วตอนนี้ตอนนี้มันใหญ่ไปอยู่
ระวังนะทางนั้น
เอางี้ก็ได้ล่ะใครตีครบเจ็ดครั้งก่อนก็ได้ เอ็กคิว ไปก่อน
โห
ใครจะเป็นนับไว้ไอ้เหี้ย เป็นกูก็ไม่นับไอ้เหี้ย
อุ้ย
เตอร์มันแรงจังว่าหรือกู
เฮ้ย
โดนรัวๆเลยเว้ย
บาง ก็ไม่บาง
แต่มีล้างนะ
มึงมึงใช้สกมึงไม่มึงใช้ skill แล้วมึงเสียเลือดไง
เออว่ะ
เอ้ย
โอ้ยโดนซัน
ไอ้ไอคิวโอ้โหกดไม่ทันครับโอ้โหสิงมือไม่ไหวเลย
เออมาช้าไป
เฮ้ย
ตายตายตาย
อดเลยกู โอเคทำนี้มากเพื่อนๆ
ได้อยู่ได้อยู่เออนั่นแหละ
อืม
เอาเลยไอ้เหี้ยมันมามันขึ้นมาขึ้นมา
ไอ้ลิกเตอร์ขึ้นมา
เฮ้ย
ขึ้นมาขึ้นไอ้เหี้ย
มันจะเอาจริงจังโซ่โอเคโอเครอดรอด
ขัดอันตีขัดอันตีขัดอันตีไอ้โง่
ว้าว
ไอ้ไก่ไก่ไอ้ไก่ไอ้ไก่ใช้ทำไม่ตายเราใช้ทำไม่ตายเร็วเร็วเร็วเด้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 
เดะเดะเดะ
นี่ทำให้ทำให้ตายกูสวยกว่ามึงอีก
เด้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 
มันการโยโย่ฝั่งตรงข้ามงั้นเหรอ
ไม่ต้องดักแถวนี้ไงฉะนั้น
เฟิร์สคีบกลางกูขอ
อืมโอ้โห ขอก็เฮียแล้วเรากู
โอ้โห
เฮ้ยเหี้ยมัน
ก่อนเฮียโซโล่มาก
มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วไอ้เหี้ย
เอาอะไรเฟรน
ว้าวว้าว ว้าว
อ๋อว้า ว้า ว้าว้าว้า
เฮ้ยเยอะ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 
เยอะเยอะ
ลิ
แววแวว
คาวบอยเราไม่เล่น
กเตอร์ขึ้นมาไหนเฮีย
มันกลางมันกลางโอ้มันอยู่กลางหมดเลยเฮ้ย
คาวบอยเราไม่
กลางสี่ไอ้ไก่
เฮ้ยมันจะเอากูเลย
มันกำลังขึ้นไป
no no no
หรือเปล่ากำลังขึ้นไปไอ้ไก่
เหรอ
เดินเช็คอยู่
มึงเหรอเฮียอะไรเดี๋ยวมันก็รู้ไอ้เฮีย
เกมไปแล้ว อุ้ย
โอ้ยช้าไป
โอ้โหไม่ได้
โอ้โหไม่ถึงไอ้เหี้ย
เครือกูแตก โอเคสวย
ตายตายตายตัวนึง
โอเคทำนี้มาก
นี่ตาย
มีมี skill อีกทีไหมไก่โอ้โหไม่รอด
โอ้ ย เออไม่มีไอ้เหี้ยโดนสตันอยู่
เฮ้ยปลาโอเค
ตาย
โอ้ยเชี่ยแรงไอ้สัตว์พ่อมึง
เออเหลือมึงคนเดียว เหลือมึงคนเดียวแล้วไอ้เฟิร์สคอหวังหมู่บ้านโคโนฮะ
กันป้อมไอ้เหี้ย
คีปยังไม่ตายอยู่หรอวะ
โซ่
ยังยัง
อืม
โซ่เฮียอะไร
ตื้อ ตื้อ
ลิกเตอร์อยู่ไหนบอกก่อนก่อนมึงจะโซ่เลยไอ้เฮีย
ตอนนี้เขา
ลิกเตอร์
โซ่
จะมาอยู่แล้ว
อยู่ไหน กลับบ้าน
ตึง
ไหนอะป้าดี
มันจะ
ก็มันกัดป้อมมันไปแล้วอ่ะ
ศึกชิงนินจาอันดับหนึ่งงั้นเหรอ
บ้านของฉัน บ้านของฉันคือหมู่บ้านโคโนฮะ
คนที่ทรยศอ่ะมันเป็นสวะ แต่คนที่ทิ้งเพื่อนอ่ะสวะยิ่งกว่า
คนมาช่วยเพื่อนนะ เฮียมันมาบอกว่าคนที่ทิ้งภารกิจแล้วเหรอ
เออ
ไม่ทิ้งเพื่อนไอ้เหี้ย
เหลืออะไรวะที่มันพูดอะที่ ไม่ทิ้งภารกิจก่อนไม่ใช่เหรอแบบเป็นสว่างไม่ใช่เหรอ
จำไม่ได้เหมือนกัน
อืมเหรอวะไอ้เหี้ย ภารกิจของมันคือเอาตัวซาสึเกะมาไม่ใช่
ไม่รู้ว่า
เฮ้ยเหี้ย
เหรอวะไอ้เหี้ย
ตื้อตื้อตื้อ
อุ้ย ล้าง
ไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้ยเฮียชิบหาย
กูโดนเป็นราชาออฟเลนเหี้ย
ไอคิวครับโอ้โหน้อง
ตาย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 
ราชาออฟเลนกับลิกเตอร์
ๆปืนผมไวมากอ้าวเฮีย
โอ้ยเกือบ โอ้ยตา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 ยไอ้เหี้ยตาย
เกาะครับเกราะเกราะโอ้เฟิร์ส save save the world ไอ้เฟิร์ส save the me
อย่า ดอนดูแดดดอนดูแดด ดอนดูแดด
โอ้ขอบคุณมาก
ดอนดูแดดดอนดูแดด
เอาเหี้ยแม่ง
อ้าวเฮียชิบหาย
อือ ไม่นะ
เอาใครขึ้นไปอ่ะ เอาไอ้รูปรอไอ้เหี้ย
เอากูต้องช่วยแล้วอะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ย
กูต้องไปแล้ววะเอาวันเนี้ยเออสวยโอ้ยไอ้กูกู
ไปเลย
มันต้องแบบ
คัดอยู่คัดอยู่
มันต้องแบบคนจะตายได้ก็
เฮ้ย
เฉียให้กลัว
เกิดเมื่อถูกฆ่าไอ้เหี้ย
กูคนตายไม่ถูก
ชินจิมิกามิเหรอ
เฮ้ยมันมันเขาพุ่ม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 
ฆ่าไว้
คนตายไม่ถูกฆ่ามึงเกี่ยว
อืมกระโดดขัดไว้ยังไงเรียบร้อยโซโลคินโซโลคิน
ยังไง ความตาย
เอ้ยเอ้ยวาร์ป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 
ตรงกลางไอ้เหี้ย
เอาเฮียกลาง
ไม่ไหวไม่ไหวกลับก่อนเฮียกลับมาแล้ว
เอามึงโดดไปไหน
โอ้ยเชี่ย
เออได้อยู่
กูโดนราชาออฟ
เอ้ยเหี้ย
แม่
เล
เอ้ย
งมา
เจนหย่อยไปแล้ว
เละ
แม่ง
มันเอาไม้จิ้มฟันแหย่รูจมูกไอ้ปันจนตายเฮีย
แม่ง เลยไปด้านบนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เออโดนแหย่รูจมูก
อะไรมึง
เอา
จนตายอะไรเฮีย
what the fuck
แย่แย่ปุ๊บเลือดกำเดาไหลตายไอ้เหี้ยไปทิ่มโดนเส้นเลือดไอ้เหี้ย
เออเลือดกระเดาไหลตาย
ไอ้เหี้ย
เส้นเลือดฝอยแตกตายเฮีย
ไอ้เหี้ยธาตุไฟแตกธาตุไฟ
โอ้ย
แล้วไฟแตก
แตก
ไอ้เหี้ยคาถาเพลิงโอลิมปัส
เออคากิ
ไม่มีใครใช้
โคตรเทพ
บุจิโนจิสึ
กูกินจิซึ
ก็คิดว่าจะซื้อ
คากิบุจิโนจิสึเอ้ยเอาไม่ได้เยี่ยมผักวง
เอาป้อมเอาป้อม ตีป้อมดิตีป้อมดิ ตีป้อมดิกูรอซ้อมมึงอยู่
ลิเตอร์อ้อมหลังพวกมึงแล้วน่ะ
กูกูคัดกูคัดให้
อ้าว
ไก่อยู่
my god โอ้ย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 เออตาย
เอ้ย เอ็กคิวไอ้สัตว์
นินจาโคโนฮากู
ไม่ต้องทำหายเลย
I lost my dog.
ไอ้เนี่ยจะจอเหรออ๋อมันก็จะเสด็จดีสุดเลยเอามัน
ชิบหาย
เฮ้ยยังทันอยู่มาทางนี้
กันโกดิ ดีสุดเลยโดนแน่
เอาหางมันกู
ผมไม่กี้ภาษาเมื่อกี้ร้องเพลงมั่วมากครับเมื่อกี้ไอ้ยคนแม่งร้องเพลงนี้เป็นนี่หัวฟืดหัวฟาดละกูแบบ
ชุดกันเหนียว ชุด
เออเพลอ
ภาษา เอ้ยยังไงอ้อยจังหวะนี้โอ้ยแทงว่าว
เอ้ยจะไหวไหมว่าจะตายไหมเนี่ย
เหี้ยป้อมล่าง
ไปหนึ่งทีปาดยังไงไอ้ปาดอุ้ย
นี่ไง
เมืองนี้มันเล็กไปสำหรับเราแล้วบอยปัน
เนี่ย
ว้า
เออ
เมืองนี้มันเล็ก
ว
โอ้
ไปสำหรับเราสามคน
เฮ้ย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 กูไปเลย ไอ้ปานไอ้รอบมากใจเย็นๆ
มันจะยิงกันยังไงวะสามคนเนี่ยเฮีย
เหลืออยู่ตัวเดียว เฮ้ยเหลืออยู่ตัวเดียวเฮ้ยไอ้เหี้ยมาทางนี้ยังทันกู
โอ้ยเอาเร็วเลยเฮ้ยแม่ง
มึงคิดสภาพดวลปืนไปสามเหลี่ยมอะถ้าไม่ตัดสินใจยิงคนเดียวกันมันก็จะเวอร์เลย
ลิกเตอร์มันจะเล่น
ว้าวว้า
มึงเคยเห็นฉากนั้นว่าใน
ว
Star Wars Survivor ที่มันดวลปืนกันสามคนนะอีกคนแม่งถือ lightsaber อยู่ไอ้เหี้ย
ไหนในปืนไว้
ได้ปืนอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันตีแล้วอันตีแล้วอันตีแล้ว
อีกคนแม่งถือ lightsaber อยู่ไอ้เหี้ย ขอแปะดาวกระจายไว้ก่อน
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ไอ้ไก่โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยแรง
โอ้ โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แรงแรง
โอ้ my god โอ้
โอ้ย
my god
โอ้ย Oh my god
โอ้โห
อุ้ยอ้าว
แรงแรง
เฮียเลนล่างเลนล่างไอ้เหี้ยเลนล่าง
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย หิวไม่ทันกันเลยทีเดียว
เลล่าไก่ไปกันเลล่าดิ
อืมไม่ต้องบอกเขาไปเลยไอ้เหี้ย เคลอตายซะ
อุ้ยเหี้ยแรงโอ้โห
เจอราชามังกรขาวแล้วไอ้เหี้ย
ลิกเตอร์ลิกเตอร์ไอ้ลิกเตอร์
เอ่อ
วิกเตอร์พุ่มขวา วิกเตอร์พุ่มขวา
อ่ะเรียบร้อยละมันแฟบเข้ามา ได้อยู่มั้ง
ตายเหี้ย
ตายตายตาย
โอ้เชี่ย
อุ้ยอุ้ย
หมาหมาเฮียหมา
เอ้ยถอยถอยดีถอยดีไกลโอ้โห
ตายเอือ
เออ
ไม่นะระเบิด
โดนโดน
พวกมึงทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
โดนสโลว์ไอ้เฮีย
โอ้ ชิบหายเลยกูไอ้เป็นนอก
ว้าว
เฮ้ยไอ้เฟิร์สมึงเคลียร์คลิปได้อยู่
เอ้า
เอา
This town ain't big enough for the two of us
เรียบร้อย ละมันมัน มันจบแล้วอนาคิน มันจบแล้ว
ไอ้เหี้ยกูก็เฟิร์สเรียกอีเหี้ย
อ่า
เออ
เพื่อมาดาอาดา
เอ้ย
ไม่คืออติกูอ่ะเหลือหนึ่งวิก่อนที่มึงจะออกไปเหี้ยเราจะ
คี
<laughs>
เหลือหนึ่งวิเหี้ยนิดเดียวรีบไปหน่อยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูก็จะคว้างเลยมึงเข้าไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรแรงเลยไอ้ปานเดินผ่านพุ่มคือเป็นลมอ่ะ
ว้าวว้าว
เชี่ยไอ้พวกคาวบอยหน้าโง่ไอ้เหี้ย
เมืองนี้มัน เมืองนี้มันเล็กไปสำหรับเราสองคน
มันเล็กไปว่ะเปลี่ยนเมืองดีว่ะ
ไอ้พวกคาวบอยหน้า โอ้ยไอ้พวกเหี้ย ดู damage ที่พวกมึงทำได้ดิไอ้เหี้ยมันถึงครึ่งของกูเลยซัด
แต่กูคิวเยอะกว่ามึงนะเว้ย
ทำไมเหี้ย
ไม่เยอะกว่าว่ะได้
เฮ้ยอะไรกูดวล
โอ้ยเยอะกว่าก็เหี้ยแล้วเข้ากันไอ้เหี้ย
เท่ากันเฮีย
พวกกูดวลปืนอยู่พวกกูดวลปืนอยู่
แม่ง
กูกูจะเล่นได้ไงวะเนี่ยไม่แข็ง
ไอ้เหี้ย ไอ้ลิกเตอร์ก็งัดเอางัดเอาไอ้เหี้ยไอ้เวร
กูดวลปืนอยู่กูดวลปืนอยู่